กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทแต่พี่น้องเด้อตอนนี้ก็มาอยู่ ห้วยอยู่ป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิมาปิกนิกกันเนาะ เออ ปิกนิกที่ลำห้วยจ้าพี่น้องจ้า
มันนาคเล่นน้ำหึยังเล่นน้ำถู
อืม
ไม่เย็นบ่
หนาวบ่
อย่าขึ้นมาเด้อลูก
เศรษฐีโพโว ใครนี้น่ะจับกันลื่นลัดลื่นลัดอยู่
เออเลิกปานนั้นพุ่นบ่
เลยคำแก้วอย่ากินมาเด้อ
อย่าขึ้นมาเด้อลูก
ไปนั่งอยู่ในโขดหินน่ะนางกินนาลี นางกินนาลีเล่นน้ำ
ก็นางกินนาลีนะ
ไปลากปีกปีกนางกินนาลีไปเชื่องนะแม่
อืม
คือไม่ว่าส่งน้อยนั่นกางเกงในน่ะมันเปียกกันนั่น
หาหอยจ้ะพี่น้องจ้า
กาลงนั่น
เบิ่งหอยเบิ่งไอ้เสี่ยวมีอยู่เบิ่ง
เพชรพลานหิน
เพชรพลานหินเว้ย เปิดคอนเสิร์ต
พลานหินมาเปิดคอนเสิร์ตนี่
อืม
นี่นะ
มาจ้าพี่น้องจ้าเนาะ ปิ้งลูกชิ้นจ้า
ไปบ่ได้บ่
มากับ
ไปบ่ได้บ่ ลุยโลด
ลุยโลดเถ
ลุยโลดเฮ้ย
เออ
เปียกก็แค่ คัน
ทำไมก็ได้
มื้อนี้มาปิกนิกจ้าพี่น้องจ้าอยู่ที่พระรานหิน
เฮ็ดจังไดสับเป็นผัวยูทูบเบอร์ก็ต้องเฮ็ดได้ทุกอย่าง
เอ อก็แนวนั้นแต่ว่าเฮ้ย
หวยลอย
เฮ้ย
ทำหยุดเดิมทำหยุดเดิม
คนบริเฮ็ดแต่คอยหนาวกันที่สุด
เออ เออ
ตีกันเลยตีกันเลย
เลย เอาสิ
เอาเซ
ลุยเล
เอาแม่
ย
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
เออ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเลย เอาอีก
พี่โอ้ไปได้ไหมนี่
ตั้งนี้เราบริหารจ้าเสียเออ หลายเหตุการณ์เนาะ มาปิกนิกพี่น้องเอ้ย
อันนี้แต่บ่แม่นว่าเมียกะลีดอกจนซ้ำเป็นกะลีแล้วจะไม่ได้พัวนี่
แต่มาเขียนกว่า เอามาเดี๋ยวนี้
อ่ะจะไปกล้องมาเฮ้ย
เจ้า
จ้าฉันดังงานล้างใจอยู่จ้า
เปิดกล้องเจ้า
บ๊ายบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้ามาอย่างนอกไก่กวงไก่เทนอ
เออคือได้ไอ
ฮะ
อันเดียวนี้
ว่า
ไม่นะข้าวกันอยู่
เดินเลย
ไปหามาไปมาซื้อ ไปซื้อจะไปซื้ออันนี้
เครื่องเดียว
ที่ออกมาเดี๋ยว
เอาจากอัน
โอ้ยกระซ้ำเป็นธงนี่จะว่ามันที่เท่าใด
สิบ เอามาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆมันเสียนี่
ไปเท้าไปเอามาไป ข้าวโมนเลยได้นี่
ว่าม่วนเลยได้เท้า
ข้าว ข้าว
มากอกรถเด้อขัดบมหวน
ข้าวสุกเลย
คันบ่ม่วนได้เฮ้ย
สุกแล้วกินกัน
โอ้ยยังมาสุก
สุก
ว่าสิเอาป่ามาปิ้งพี่น้องเอ้ย
ใครว่าเคยเว้าแนวนั้น
เบิ่งในกระปูตัวเดียวกับญาติเดียวเดี๋ยวนี้นะ
เอาเอาเอาเสียยัน
เอาค่อยเอาให้เขาเอามาอีกตัวหนึ่ง
อืมเพราะว่าม่วนเดี๋ยวได้พี่น้อง
มันยังมาสุกเลยอันนี้แหละ
อืม
ข้าว
ข้าว
ฉันน่ะบ่เคยบ่เคยว่าคำหยาบจ้าเทื่อ
ว่า เจ้า
อืม
โดย
โดย
ยังไม่จบเด้อเจ้าเด้อเบิกยังล่ามไปอยู่เด้อเจ้าเด้อเบิก อยู่ก็เตะนี่
เรื่องของเรื่องก็คือพี่น้อง
กินข้าวกับเกือบอ
จากซีเอาสวัสดีสกอนพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
ไปห้างห้อยมา
ว่าสิ
อะไร
ก็ไปเดี๋ยวนี้นี่นะ
ซื้อ ป่ามาปิกนิกเนาะ
โอ้ยเกิดพระลานหินเดี๋ยวนี้นะ
ป่าผัด บะมี
ตาเบิด
ก็เลยซื้อลูกชิ้นแล้วก็มาหาหอย
บ่เพราะว่าอายที่โตเจ้าเมื่อกี้นี่แล้วนำมันรถผู้หญิงไปแล้วเพิ่นก็ว่ามีปะ
เนาะ เออผัดก็ว่าอยู่ เนาะ
อืม
อยู่เลย
เฮตตี้แบบป่าบะมีก็แท้แน่
แต่บ่มีที่แท้เพิ่นนำผู้สาวไปพุ่น
เออเวลาติเช้าน่ะไป
อืม
อ่ะ
เจ้าก็เห็นยาวแต่ไอ้
ไปเอาเงิน
เอาเอาเอาซ้ำได้เฮ้ย
ไปเอาเงินแล้วบ่
แต่เงินว่าจัง เออจำนั้นแหละห้าสิบอันตัดไม้กึ่งจึ้งเอาหนนะมันก็สั้นเราแต่ว่าเฮ้ย
บ่อ่ะ นี่บ่เอาซ้ำนี่บ่
ตอนนั้นได้ดอกพากับบริซื้อมา
อันนี้
มีสี
ดีมีโลงนะ
อือฮึ
นี่มีตัวสีดำอันนึงนั่น มันมีได้อย่างไร
เลอ
ผู้ จ้าจ้าอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยไปลงห้าห้อยจ้าแม่นางหงโฮง
เอาเรามาเท่า
มันบ่มีเพราะว่าไทยนะ
น้ำบ่ได้อึดหอยน้ำจะสิว่าบ่มีน้ำ
จักก็ได้เหรอวะ
โอ้
โอ้ยเจ้ากันยังมี
บ่ได้มีเด้ออันนี้ก็ได้บ่มีหอยเด้อคือคนเบิดเด้อ
น้ำเจ้าหิวขาวบ่หรอ เจ้าหิวขาว
ก็ไม่ได้หิว
เจ้าหิวขาวบ่
ไปเขาก็เปิด
อืม
มาปั่นค่อยได้ตีกับผูนะ
เด้นี่ เขาไม่ได้กินเบิด
ลองเดียวเลย
จำป้อนน้องเลยนะ
จำป้อนน้องยำป้อนสิไปจับป้อนจะได้เฮ้ยยำป้อนตะหว่า
เออเนาะอันตั้งกล้องน่ะก็คือว่าอยากเข้ากล้องผู้เดียวนี่เนาะ
เอ้าโอ้ยน้องมูกาบ่อยาก กระเทิบเฮ้ยเนาะเอาสับพี่น้องอืม นี่
เห็นเบิดอย่าสั่นมือนั่น
นะปั๊บกล่องกันด้วยพี่น้องโอ้มีกับเพอเบอร์อยู่
เข้าเลยก็สั้นแล้ว
อุ้ยแรงมาก
เราเป็นแบบนั้น แล้วบ่ายหนูน้อยแต่หนูน้อย
ฮะ
บ่ายนู่นหน่อย
บ่ายหนูหน่อยละสั่นบ่เฮ้ย
อืม
เอามุมกว้างสนะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่มีดลงนะเขาว่าขอยมาไป
พูนเห็นฮอตอันเพชรพลานหินนะคุณนะ
ให้เอาไปบอก
เพชรพลานหินอยู่คุณบ่เฮ้ย
บ่เฮ้ย
ฮะ
มีดใหญ่นะกูได้เอาไป
ใช่
จักเหลือ เจ้าซื้อกระตา
มีดใหญ่สีดำ
หมาข้างหลัง
ข้าง
ทาง
นั่น
ล่าง
หลังเจ้านั่นไหน
เจ้าซื้อกระตารถเจ้า
จะแม่เศรษฐกิจจะโมงนะพี่น้องเอ้ยมานี่กับบ้ายนะจ้า
ละเก ย ขอกระปูไอ้เนี่ยเด้อ
เอา
เอาอยู่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่เฮ้ย
มันมัน
กระปุกอันนี้นะเขากินแล้วมันไหลนะ
กินกะกินมันหิว
สีเหลือง อ่ะสีเหลืองเนี่ยแซ่บก็
ไปอัน ค่อยไปซื้อ
ใครว่าค่อยบ่หิว
ค่อยไปซื้อเบ็ดยี่คองนะ
อย่าว่า
อันกินข้าวกันรสดีเลย ป่าได้จะมีกิน
ดีกับปวน ดีกับแป้งแซ่บ
กระแป้งมันแซ่บอยู่
น้อยนกเต็มอยู่ในหินนะเนาะเราได้นะ
คือ
โอ้ยลงไปเอาดีกว่าไอ้
กันเทือนอไปนั้นได้
ลูกชิ้นวันนี้
น้องเอ้ยไม่ได้อึดน้องเอ้ย
คนละครึ่งกับอา
คนละโครงการแบ่งครึ่งพี่น้องเอ้ย
แบงคือ
เงินบ่มีนะจ้า หมดแล
เอาไปใช้เบิร์ด้จ้า
ว นี่กับวันที่สิบนี่
เมื่อละจ้า
เลี้ยงผู้ชายน้อยเบิดเลย
ก็จะได้ ข
พอบ่เฮ้ยู
ด
พอบ่
เลือดมาใส่เออพอแล้วพอแล้ว
เลี้ยงผู้ชายน้อยซ้ำนี่เขาก็ยังบ่มา
เฮ้ยให้เขากินสักนิดเขาก็ยังบ่มากสูง
เชื่อมันเป็นยังไง
เอาจะไปตัดไอ้ปื้อ
เอามันฮะ
มันหัก
อืมค่อยคือ
บ่ได้เลี้ยงดอกจ้า
เอานนจะไปตัดเอฟเฟอร์
มันไม่ได้
แต่ที่ว่ายังตอบไม่ได้
จะเอาไหม มันมีพอ
อือ
อืม
มันมีลม
แซ่บดี
เป็นตาเจ็บอยู่ได้น้ำ
ค่อยหิวข้าวจ้ะ
เออจะหิวข้าวนำ
เจ้าหยิบเขาอยู่เฮือนกันมันจะบ่ได้กินบ่
ก็กินแต่เช้า
กินสองคนแล้วมันบ่ม่วน
เสียบไอเสียบ
ไอสบอ
บ่
โน้น
อืม
กันกินสองคนนี่
อย่าเสียบ
น้องนนนี
ม่วนแล้วบ่อัน ตัว
อย่า
่
หาไม่ก็ได้
เสียบแต่แนวเสียบร้ายอันนี้ก็เสียบโลด
เออแนวอื่นนะเสียบแน่แนวนั่นน่ะเสียบลาย
อืม
เสียแต่ว่าในมันม่วนเนาะ
อย่าเสียบแล้วให้เขาเสียบบ่ น่ะเป็นบ่น่ะเสียบไรรัวๆเขา
เสียบลายลึกๆกันเลยบ้าง
อือ ที่เห็นก็พอพูด
ปิกนิกเนาะปิกนิกจ้าบรรยากาศได้แห้งรถอันห่มกับพอดี กับพลานหินเลย
อืม
อืม บ่คักและแน่บ่มีอีนั่นมานำ
ได้
อีนั่นแหละ
อีเปอร์
เรียกแล้ว อีห่าน
อืม
อีห่านซื้อห่านนั่นดิ
มันไม่ได้อีอัน อีเขียว
อีเขียวเขียว
อีเขียวอันเหลือง
เขียวลงเลิงที่
อันนี้
ที่บอ
น้ำน้ำไม่ไหวไปด้วย
น้ำถอออกแต่กระตุกเนี่ย
ไม่ถึง
มันมีน้ำ มันก็บอกม่วนแหละ
มาพอสิกิน สิกินมั้ยเด้อ เก่งใจได้ไหม
โอ้ยกินแล้วน้ำน้ำไม่ได้อึดเด้อ
น่ะน้ำน้ำกูมุกกู อุ้ยน้ำมันนะพอกินกูคืน
เออเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ชูน
สูนอยู่
บรรยากาศ
เฮ้อ
เฮ้อเฮ้อ
วันนี้กันเจ้าพอนั่นแหละเนาะอันจังว่าว่านอนหันหลังเสียกัน
เดือนหนึ่งก็ไม่ได้ชูน
เขาค่อยไปดูมือเด้อมือสุดเจ้ากินเด้อค่อยนอนจะตายเลยเด้อ สุดเจ้าอยากเต้นอยากตีอยากอะไรก็เดินเชิญเด้อ
เจ๊เตือ เจ๊เตืออันไปปลุกน้ำมา
พออยากนอน
ไปปลุกน้ำนั่น
สองคนเนี่ย สองคนนี่เป็นตาย่านนั่นเนาะคันกินเมาเลย
ไข่
เจ้ากับดุยนั่น
เฮ้ย โป่งอยู่แถวเดินนะมูถือเกิบกา ไปไล่ดึงอ้อ
จ้าถึงเจ๊งหน่อยเผา
ใส่ลายป้ายซีคอยแจ้งตำรวจไหมเออ
เฮ้ย
เฮ้อ
นน นนอันพ่ออยากไปเอาเกิบกะ ไปเล่นไปถอดออกไหมถอดออกไหม
กู เป็นบ้าบ่เหรอน้ำบ่น้ำก็เสร็จถอดเกือบพี่น้อง
นี่
เด็กน้อยกูมือนี่เฮียนตัวเด้อ
นี
ล้วน่
เออ
ผู้ใหญ่มันล้วนแล้ว
นี่
ผู้ใหญ่น่ะมันล้วนแล้ว
เฮ้ย
เออ
คือถึงหนึ่งกับเด็กหน่อยกับบ่เคยตัวได้
บ่แต่อีชุ่มนี่แหละตัวนั่น
เฮ้ยบริตัวเด้อ
เออ
เอาตุยกับอันนี้นะนี่นี่นี่ถอดแล้วกันเอาตุยกัน
เฮ้ยทางแรก
อันนี้กัน แม่ยกมือไป นี่ย่างไปเฮ้ย
และแล้ววันนั้นก็มีผู้เสียชีวิตไปสี่ต้น
เนาะเออนี่
อ่ะ ดอกไม้
นี่นี่เข้าไปดู เราไปบ่เอื้อจ่ายสี่กุ๊ก
ไปนั่งไปนั่งไม่ได้ชูเด้อ
อืมนี่อีนี่เข้าไปดูอีข้างหลังนี่
ย้ายแล้วมาชมพู
อีบินเย็บต้นหนึ่ง
อีบินเหยียบต้นหนึ่งเห็นเต็มตีนและอีนี่ก็เห็นเต็มตีนอีนี่นั่น
แล้วผู้ลมในไอ้อุ้ย ผู้ลม
ดอกไผ่กับจังหวัดแตกอยู่ประจักดอกไผ่ยิบๆนะ
ไม่ได้แตะนะไม่ได้
มันบ่เตะเนาะ
ยืมได้เฮ้ย จะได้กับวันที่สิบเนาะ
เนี่ยตกบ่แต่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่บ่เฮ้ย
เออฮันแล้วก็ บอแล้วก็สิแต่งวันที่วันที่เก้า
ฮะ
กูมาขามนะพอดี
ฮันแล้วสิอ่านยันคนมาค้ามาแล้ว
กูมาค้ามนะ
เออ
กรุณาเอารถไถออกหน่อยค่ะ
ใช่สมัยรถไถฉันจะเอาไปไว้อยู่งานพี่สาว
ค่ะแล้วก็ปัดปัดปัดกดกวด
แสดงว่าต้นมะขามนั่นจะเป็นที่รูปของละตุย
ใช
แล้วค่อย่มือเต้นเขาก็ขึ้นนอนอยู่กรมมะขาม
ฉันสี่ห้าอันนะมา
เฮลเฮลเฮล
อันฉันที่อันตัดน้ำมาอันไว้ในกกมันนะยัน ยันเขาปี
มันจะมาหลายเด้อค่อยสิปีนอยู่
เอาเขาจองไว้อยู่วะ
ค่อยจ่องมาอยู่บ้านนอนค่อยสิเฮ็ดบ้านนอนทั้งครึ่ง
เขาจองไว้อยู่บ่ เออ
แจ้งอีเนาะเอาซองแจ้งเนาะมึงบัญชีสิบเลยเนาะ
แล้วก็เอากระถิ่นพวก
กระทิง
บ่นะ
บอกเปิดความ
ซองแจ้งเนาะซองแจ้งเนาะ
บอกทางควร
อืมคิดจะซื้อนี่ก็พอแห้งแล้ว
กินแต่เสื้อได้กับพ่อแห้งแล้ว
กินแต่สื่อก็ยังกินไม่เบิด
ไอ้ ไอ้
มา
เอากระถิ่นเนาะ
เออ
ว่าอะไรกับเบิดช่องลางน้ำบ่พอ
เบิดจ้า
บ่พอสับพอดีแจ๊ะเนาะ
พอบ่พอ กินยังไงก็ดีอ่ะ
มือนั่นนะคือว่าเมื่อเบียร์นะเมื่อไหวไหว
อืม
ยอมกินอะไรบันทุได้
เดี๋ยวมาว่า
ได้ยอมกินพี่น้องเอ
ได้ยอม บันทุได้ได้ยอมกิน
้ย ซื้อมาได้ยังหออะไร
อืม
อยู่เหินค่อยน่าจะแม่นเพิ่นโมน
เอาน้ำเย็นมีบ่เธอ
นี่
นี่เซอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
เอามันได้ในมูลเฮ้ย เห็นที่ชี้
เอาขอนแข้งพันมะม่วงโอ้ย
เห็นที่ชี้กันได้ในมูลกับมูลแต่ว่า อันเบียร์เนี่ยก็มันได้แจ้งรายการแซ่บเสีย
โอ้ยมือนั้นน่ะกัน กันเอ้ยสี่บ่ค่าหลานแล้วเราก็สิแจ้งคือกัน แต่สิม้วนคือกันนั่นแหละ
เบียร์นะกะ มันมันจะแจ้งแหละเสียบตายกัน
เดี๋ยวเสร็จแต่สิเจ็บเด้อดึกมาแล้วเป็นเมืองขายเด้อ
แซ่ บ เนาะกินอยู่เฮือนเฮาในเดือนแซ่บๆนั่นน่ะ นี่แหละนะเขาว่า
อ่ะ ว่า
อืม
ว่า อยู่เข้า
เบียร์แซ่บมันกินเบิดมือก็มีเบอร์
อืม
อืม
เออ
คันเบียร์ซื้อนี่เบิดมือก็มีกิน
อืม
เออ
เออ
ไหน
มือนะวะแล้วคือว่าเย็ดนอนเข้าหนูเจ้าจะ
ข้อบริสุทธิ์ดอกไม้
จำไม่ได้
เด้อ
พอดีแล้วก็เสียฉากทั้ง
เย็บฟ้า
อืมก้นมันซับก็เด้อเห็นมีเป็นปลอกออกมาอยู่บ่พี่น้อง
มือนั่นนะเพิ่นนี่จะอันจะตกใจเมื่อเทะ
ตกใจนะ
เป็นอะไรเฮ้ย
อาเชียเราอีกบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ให้ก็พี่หน่อยมาเพราะว่าค่ะกระเด็บกระเด็บ
ข้าคนพี่น้อยอัน มือเฮือนเลยซีแล้วก็อีตัวนี้เฮ็ดแสงพี่น้องน้องนนเนาะเออน้องนนไปซะน้องไอ
อืมอืม ยังไง
เห็นแสง
บัดอยู่เฮือนคอยผัดหวาพี่น้อย
มือต่อมามา ตอนรับปีใหม่อยู่เฮือนบ่เอื้อเพราะว่า
พี่น้อยมาปีนหู
เห็นพี่น้อยมาปีนหัว
ค่อยดีเป็นคนเห็นก่อนแล้วก็ควักลัดตุย
ก็ มีอีกเห็น
เนี่ย ชุบแม่นง่ายขึ้นไป มีเห็นเปลือ
กำลังกำลังเต้นได้ที่พี่น้องเอ
อืม เออ้
ยพระแรกพระลูกข้าเจ้า
ตีสามบ่เฮ้ย
จ้า
ฮือ
อืมตีสาม
ตีห้า
อืมพอ
ตีห้า
ตีสามค่อยนอน
เออ
ตีห้า
ตีสี่กูนอน
ตีห้าแล้ว
เหรอตีห้า
จ้า
ตีห้าตอนนั้นนั่น
กำลังชี้แจ้งอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม อืมพี่น้อยมามาปีน
พี่น้อยมาปีนหัวหัวบ้าจุงชูง
มาปีนจังไดเรากวนเขานอนเฮ้ย
ซื้อซื้ออันซื้อได้มันว่าเบิ้งเขาเอ็ดเปิ้ลนี่ซื้อว่า
อืม
มาปีนหัวพี่น้องพัดไส้อันเสือแก้นอันแคนป้องนะข้าวดำนึกว่าพี่กระตุน
อืม
นึกว่าพี่น้อย
จ้า
เต้นอยู่ภาวะน้องไอมาควักอยู่แบบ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 เบิ่งได้ยังเบิ่งได้ยังเรียกไปเบิ่งภาวะกระดาวกระดาวอยู่ในหัวนะบ้านเมืองเอ้ย
ปีนหัวโอ้เก่งแต่เนาะ
ตกใจบอกว่าใจเต้นตุ้มตุ้มอัน
อืม
กำลังได้ที่กำลังอัน
จะสว่างเมาเลย
จนช่วงเมาพี่น้อง โอ้โห
อืม
จากที่ว่าเออกำลังเต้นม่วนๆฮือ แวบไปบาดเดียวโอ้
จากนั้นเด้อเฮ้ย สรุปแล้ว
จบบริบูรณ์
ลูกเขา
สรุปแล้วเฮ้ย
ลูกข้าเจ้าพี่เราเอ้ย
มันตื่นซ้ำนั้นแล้วกลับมาเนาะ
มันตื่นช่วงสี่ห้าโมงลูกข้าเจ้าเขาปั่น บ่ค่อยอันนะฮะพี่น้อง
บ่ค่อยเจ็บ
บ่ค่อยเต็มเนาะ แล่นมาแต่เฮือนผุนแล้วก็มาปีนหัวไผสิบ่ตกใจ
จ้าหัวหมกสูงๆเนาะ
บักนนท์ไป
หัวบอกสูงสูง
บักนนท์มันมีเต็มบ่
อืมจนท่วมหัว
มันมีเต็มบ่
แต่มันหมดติ
คือยังว่านะมึงไง
จนท่วมหัวพี่น้องประตู
เหลืออีหยังอีหยังทั้งนี้ก็อีหยังเลี้ยวแบบว่ากระด้าวกระด้าวอยู่
ประตูหัวบักสูงๆปีนขึ้นเซยว่าซั่น
ไอ้ มึงเจอ เล็กน้อยแล้วไม่อยากมันตกตายอ่ะมึงเงี้ยไป นี่นี่เราก็ชอบไปจับ
ชมเป็นตาสอนมาเลย
ก็เรียกว่าเราร้อนเด้เงินไปมันเห็นไปเลยเด้เหมือน
ถึงนะ บ้าปนะแม่มันมาแล้วมันตกเออมันลงแล้วมันให้แอ้แอ้นะ
นะ ปัดเชียงเอเออย่างเหมือว่าจะบ่ตกใจ
คือไดคำมันมีขาผ้านะมันห้าออกมาแล้ว
เออ
มันขาผ้าอันนี้มันเอามันเอาโหซบเขาเนี่ยมันขา
เอามันคือสิเข้าได้
จะได้กดน้อยขนาดมาหน่อยบ่เห็นบ่
โอ้ยมันสิฆ่าเด้อ
ค่าเดี๋ยวนี้บล้มหรอก
เนาะ
ล้มแต่ว่ามันมันเอาโหดันผ้าอันนั้นน่ะ
มาพี่น้อง มาย่างจ้าบานี่กับเนี้ยกล่องไฟของเฮากับว่าแม่เจียน เผางัวจ้า
เอาลูกชี
พาลูกชิ้นจ้าพี่น้องจ้าอือ ทางนั้นกำลังหาหอยจ้าพี่น้อง
ใช่
โอ้ย
จ้าเนาะ
จอกแก้วจอก
พูน
อุดแนวเฮ็ด
เฮ็ดอีหยัง
ต้มน้ำใส่กันนั้นผัดไปปิดฝามัน
อืม
ต้มน้ำเบอร์ดี้
มา
กำลังหาหอยจ้า
อย่าพาน้นอย่าพาทอด
พูน
ดอก
เริ่ม
ทางนั้น
เชอเลย
อืม
นี่แหละปรุง
เนาะทางนี้ก็สิปิ้งลูกชิ้นเนาะ
ต้องไปก่อน
โอ้ยปองเบเขาเฮ็ดกินน้ำอยู่เด้อนะ
เออเนี่ย
เอาเข้าไผ่ เออ
มันกะไม่ๆเฮ้ย
เบิ่งไฟเพิ่นคือทรงสิ
นั่นตีกันแล้วบ้านที่สองเที่ยว
ขางัวพุ่นละพี่น้องเอ้ยเอาละพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราด้วยนะจ๊ะทุกคน
เอาไป มันเฮียนะ
สำบายดีจ้า ไปแล้วไอ้
โย่
ไอ้ไปแล้ว
อย่าพาทอด
สบายดีเด้อ
จ้า ไอ้ไปแล้วไอ้
ไอ้ก็มีจักไอ้นำ
อย่าพาทอด
ทุจ้า
สวัสดีครับ